ปากแหลมพุงชิมิโอะ
ครับ มะละกอ
โอ้ขโมยไปแล้ว
ขโมยลูกละ
เออพร้อม
เดินช้าเนี่ยน่าจะปูเหนื่อย <laughs> ไม่ใช่ลดน้ำหนักหรอก
เดี๋ยวก่อนปู ปู ปูปู หนึ่งสองสาม ปึ๊บ
ทำไมได้อย่างนั้นล่ะคะง่วงค่ะ
อ่ะอ่ะก็ง่วงไปนอนกันแบบ
ใช่ ก็ง่วงเดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะคะ
แฟร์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 ก่อนแฟร์แฟร์
โอ้โหฟาดเลยฟาดเลย
เฮ้ยโอ้ ยิ้มกุ้มเกี่ยมใหญ่
ยิ้มกุ้มกริ่มกุ้มกริ่มทำไงครับอรุณจ้ะอรุณ
คุย
อันยิ้มกุ้มกริ่ม
ครับ
ปากอะอมอะไรอยู่ ในปากอะอมอะไรอยู่ ดูดูดูยิ้มยิ้ม
มะละกอไม่ได้กินครับเพราะว่าเห็นมะละกอเยอะแล้วก็เลยเปลี่ยนไปดีบ้าง
เนี่ย เดี๋ยวยิ้มใหญ่เลยเล่นกับปู่
ชอบแหละเราอ่ะโอ้โห อมไว้นี่
อมเยอะเลยเหรอ
อมไว้นี่โอเคออกแล้วเรียบร้อย ตดแหละ ไม่มี
ไม่มีครับ
โอเคโอเคชม
บ้า อาป้า ป้าป้าแปลว่าทุกอย่าง โอ้ขโมยไปแล้ว
ขโมยลูกละ
Cat ice cream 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 cat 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 อันไหน cat อันไหน cat อันไหน cat เย้ เก่งมากเลยเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม dog rainbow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  ขอ cat คืน dog rainbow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  เอาอันไหน rainbow rainbow อันไหน rainbow ครับ จริงเหรอ เย้ถูกต้องครับถูกต้องครับเก่งมากเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย
มือมือเริ่มใช้อย่างนี้นะ เริ่มใช้มืออย่างเงี้ย
ใช่ Monkey pig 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 อันไหน monkey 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 จริงเหรอเย้เก่งมากๆเลย
แล้วลองสีเขียวเหมือนกันดูที่
ลองผลดู
เอาเขียวเขียวเหมือนกันเอาคำเดียวดู
Horse tree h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 orse tree อันไหน horse ครับ เย้ เก่งจังเลย อาจารย์ โอ้สุดตาสุดตา
ยังไม่รอบห้องเลยครับ ยังไม่รอบห้องเลยครับ
อ่ะอ่ะเสียวหน่อยหนึ่งสองสาม
พร้อมเหนื่อยครับพร้อมเหนื่อยครับ
อ่ะเหนื่อยกว่าครับ
โอ้โห
ยังไม่ได้ลงขาเขาเลย
โอ้โห โอ้โห ป๊าป๊ามั้งไหม ป๊าป๊ามั้งไหมโอ้จะต่อจะต่อจะต่อโอ้
มานี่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 มา อาจารย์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  อาจารย์ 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 วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งหาปูหนึ่งสองสามหนึ่งว้าว ว้าว ไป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 
เออพร้อมไหม
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเริ่มลงน้ำหนักละเริ่มลงน้ำหนักตัวเองแล้ว ถ้าเดินช้านี่ลงน้ำหนักตัวเองแล้ว
เดินช้าเนี่ยน่าจะปูเหนื่อย ไม่ใช่ลงน้ำหนักหรอกเออ
เย้
เรื่องเงียบ
นี่ไงแม่บอกแล้วว่าหิวนม
โอ้เล่นเยอะครับ ใช้พลังงานไปเยอะ
มองยังมองอีกใช้ตามอง
มองป้าแจนทำไม
ชอบรู้ ทำไมทุกทีถือไม่ได้วันนี้ถือได้รู้